ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป แนะนำการใช้งานชุดทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟส แบบ Single Layer ซึ่งก่อนที่จะทำการ พันมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้นะครับ ผมจะอธิบายถึง ส่วนประกอบต่างๆของ ชุดทดลองชุดนี้นะครับครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ใช้ในการ บรรจุ ชุดทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสแบบ Single Layer นะครับ เป็นกล่องกันกระแทกนะครับ ขนาดของกล่องก็ มีความกว้าง 30 เซนติเมตร ความยาว 50 เซนติเมตร แล้วก็สูง 15 เซนติเมตรนะครับ พอเปิดกล่องออกดูก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเป็น อุปกรณ์ของชุดทดลองนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด ที่ ระบุว่าเป็น ชุดทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสแบบ Single Layer อันนี้นะครับ อันนี้เป็น ด้าน ของที่บรรจุอยู่ข้างใน นะครับ ครับ นี่คือขดลวดที่ใช้ในการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ชนิด 3 เฟสแบบ Single Layer นะครับ โดย แต่ละ เฟสก็จะมีขดลวดทั้งหมด 4 ชุดนะครับ เฟส A ผมใช้ จุดต่อเป็นสีแดงนะครับ มีขดลวดอยู่ 4 ชุด มาที่เฟส B นะครับ เฟส B ผมใช้ จุดต่อเป็น สีน้ำเงินนะครับ เพื่อสร้างความแตกต่างนะครับ เฟส B ก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดเหมือนกันนะครับ ส่วนเฟสที่ 3 เป็น เฟส C นะครับ เฟส C ก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดเหมือนกันนะครับ ผมใช้สีเขียวเป็น จุดต่อเพื่อสร้างความแตกต่างของแต่ละเฟสนะครับ ครับ นี่คือด้านใน บอร์ด ของชุดทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสนะครับ แบบ Single Layer นะครับ เข้ามาข้างในแล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น ร่องสล็อตนะครับ ผมทำไว้ทั้งหมด 42 ร่องนะครับ เพื่อการ วางขดลวดลงในร่องสล็อต แล้วก็จะคลี่ออกมา เป็นการจำลองออกมา เหมือนกับของจริงนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิด ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด เพื่อให้ มีการจ่ายไฟให้กับบอร์ด Arduino ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะมีบอร์ด Arduino ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ 3 ตัว เพราะว่าเป็นไฟระบบ 3 เฟสก็จะมี สายต่อวงจรด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลอด LED เพื่อแสดงสถานะการทำงาน เมื่อมีการต่อขดลวดระหว่างเฟส เฟสที่ 1 หรือว่าเฟส A นะครับ ก็จะมี การต่อ พอมีการต่อสายที่ถูกต้องปุ๊บ หลอดสัญญาณก็จะเปล่งแสง นั่นหมายความว่าต่อวงจรถูกต้อง อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นจุดต่อสายของขดลวดแต่ละชุดนะครับ อันนี้คือบอร์ดด้านหน้าของ ชุดทดลองตัวนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็น wiring diagram ที่ เราจะมาฝึกทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสนะครับ เป็นแบบ 36 สล็อตนะครับ มีทั้งหมด ของจริงจะมีทั้งหมด 36 ร่อง ผมจำลองแบบออกมาคลี่ออกมานะครับ ทั้งหมด 42 ร่อง นะครับ เพื่อที่จะให้วางขดลวดชุดสุดท้ายได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มพันกันเลยนะครับ เฟส ที่ 1 นะครับ เฟส A นะครับ เราก็จะวางขดลวด ชุดที่ 1 ของเฟส A ร่องที่ 1 แล้วก็นับไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ร่องที่ 1 ลงคู่กันกับร่องที่ 10 นะครับ ขดที่ 2 ก็จะลงถัดมานะครับ อันนี้ดูตาม wiring diagram นะครับ ชุดที่ 1 เสร็จนะครับ ชุดที่ 2 ของเฟส A ก็จะเป็นร่องที่ 1เป็นร่องที่ 11 นะครับ แล้วก็นับไปเนี่ย2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ระยะห่าง 8 นะครับ ระยะพิษ 8 ร่องนะครับ ชุดที่ 3 ลงง่ายๆนะครับ คือขดลวดนี้เราใช้แบบการจำลองมานะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ห่างกัน 10 นะครับ ชุดที่ 2 ก็ ลงร่องตามนี้นะครับ ตัดกันมา ชุดที่ 4 ของ เฟส A ชุดสุดท้ายของเฟส A นะครับ ก็จะลงที่ 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็คือร่อง พอลงชุดที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต่อสายไปเลยนะครับ เฟสที่ 1 เป็นสีแดงนะครับ ผมกำหนดเป็น U1 กับ U1 dash ก็คือของขดลวดชุดที่ 1 U2 กับ U2 dash เป็น จุดต่อของขดลวดชุดที่ 2 U3 กับ U3 dash เป็นจุดต่อของขดลวดชุดที่ 3 U4 กับ U4 dash เป็น จุดต่อของขดลวดชุดที่ 4 ก็เป็นการลง เสร็จเรียบร้อยนะครับของ เฟส A มีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ต่อไปเรามาลงเฟส B เฟส B ผมใช้สัญลักษณ์เป็น V นะครับ จุดต่อสายใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตามไดอะแกรม เฟส B จะเริ่มต่อที่ ร่องที่ 7 นะครับ ร่องที่ 7 ก็คือร่องนี้นะครับเรานับไป 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือร่องนี้นะครับ ระยะห่างก็เท่ากันนะครับ 10 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ 10 ร่องนี้นะครับ ขดที่ 2 ก็ต่อกันเลยนะครับ ก็จะเป็น ระยะห่าง 8 นะครับของขดนี้ ก็จะลงร่อง ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นแบบ จำลองชุดทดลองมา ขดที่ 2 ของ เฟส B นะครับ ก็ต่อกันมาเลยนะครับ เป็น สี แดงสีน้ำเงินนะครับ ก็ ใส่เลยนะครับ ระยะห่างก็ 8 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ เราก็จะกดลงนิดหนึ่งนะครับ ขดที่ 3 นะครับ ต่อกันเลยนะครับ ต่อนี้คือต่อระยะการต่อก็คือต่อของ สีไข่สีมันเลยนะครับ ก็เฟสที่ 2 ขดที่ 3 ของเฟสที่ 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ก็ระยะห่างก็เท่ากันนะครับ 10 ร่องนะครับ ระยะผิดนะครับ 10 ครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปขดที่ 4 ของ เฟส B นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ระยะ 8 พอดีถึงครับ เราก็ ต่อนะครับ เฟส B เป็นสีน้ำเงินต้นนะครับ ปลายของขดที่ 1 ขดที่ 2 ก็ต้น ปลายนะครับขดที่ 3 ต้น แล้วก็ ปลายนะครับ ขดที่ 4 ต้น แล้วก็ปลายเป็น V นะครับ เฟสที่ 2 นี้สัญลักษณ์ เป็น V เฟส B ต่อไปก็จะเป็นเฟสที่ 3 นะครับเฟส C เฟส C นี้จะ เริ่มที่ ร่องที่ 5 นะครับ นี่คือร่องที่ 5แบบขดและเดียวก่อนนะครับ ตาม เราวางขดลวดตาม wiring diagram เลยนะครับ ก็ ต่อเลยนะครับ ก็เป็นแบบ 2 ขดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ กดลงนิดนึงนะครับ ก็ขด ที่ 2 ก็ตามลงมานะครับ ลงแบบง่ายๆครับ ชุดที่ 3 นะครับ ชุดที่ 3 ก็ต่อไปเลยนะครับ ระยะห่าง 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ กดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้าย ของเฟสที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10ครับ ที่ 2นะครับ ลงนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ต่อสายนะครับ สีเขียวนะครับเฟส C ก็สัญลักษณ์แทน W นะครับขดที่ 2 ของเฟส C ต้นปลายนะครับ ขดที่ 3 ของเฟส C ต้น แล้วก็ปลายนะครับ ขดที่ 4 ของเฟส C ต้น แล้วก็ปลายนะครับ ก็จัดขดลวดให้สวยงามนะครับ ครับอันนี้คือการวางขดลวด ครบหมดแล้วนะครับ3เฟส ครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะทำการ ป้อนสัญญาณเข้านะครับการป้อนสัญญาณเป็นการตรวจสอบการต่อขดลวดนะครับว่า ขดลวดแต่ละเฟส มีขดลวดอยู่4ชุด แต่ละเฟสใน4ชุดนั้นต่อถูกต้องไหมถ้าต่อถูกต้องหลอดสัญญาณก็จะติดนะครับส่วนถ้าต่อไม่ถูกต้องในจุดใดนั้นหลอดสัญญาณก็จะมีทั้งติดบ้างไม่ติดบ้างหรือไม่ติดเลยนะครับเรามาดูเฟสที่1นะครับเฟสที่1เราจะต่อ สัญญาณเข้าไปที่ U1 เพื่อตรวจสอบการต่อวงจรทั้งหมดของ ขดลวด เฟสที่1นะครับเฟสที่2เราจะต่อสัญญาณเข้าไปยัง V1 เพื่อตรวจสอบ วงจรนะครับเฟสที่3เราจะต่อสัญญาณเข้าไปยัง W1 ก็คือ ด้านนี้นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบวงจรนะครับ เราจะทำการตรวจสอบวงจรแล้วก็ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ วงจรแต่ละวงจรถูกต้องนะครับ ทีนี้ผมสมมุติว่า เฟสที่ 1 สีแดงนะครับผมสมมุติว่า ขดที่ 3 กับขดที่ 4 ไม่ได้ต่อถึงกัน ผมถอดออกนะครับถอดขดที่ จุดต่อออกเห็นไหมครับจุด หลอด LED ของ A3 ก็จะ ไม่ติดนั่นหมายความว่า ระหว่างขด ที่ 3 กับขดที่ 4 ของเฟสที่ 1 ไม่ได้ต่อถึงกันหรือว่าต่อไม่ถูกต้องทำให้ หลอดสัญญาณไม่ติดนะครับอันนี้ต่อคืนปั๊บนะครับสมมติอีกครั้งหนึ่งนะครับเฟสที่ 2สีเขียวนะครับสายต่อสีเขียว ระหว่างเฟสที่ ระหว่าง ขดลวดชุดที่ 2 กับชุดที่ 3 สมมติว่าไม่ได้ต่อถึงกัน เห็นไหมครับ B2 และก็ B3 ไม่ติด หมายความว่า ขดลวด เฟสที่2นี่ชุดที่ 1 ต่อกับชุดที่ 2 ถูกต้อง แต่จุดต่อระหว่างชุดที่ 2 กับชุดที่ 3 ไม่ถูกต้องทำให้หลอดสัญญาณไม่ติด นะครับอันนี้คือเป็นการจำลองสมมุตินะครับ ต่อคืนนะครับ ครับสำหรับคลิป สาธิตการใช้งานชุดทดลองการพันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแบบ 3 เฟส single layer นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้น เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจที่จะ ทำชุดฝึกลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับหรือต้องการคำแนะนำ ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง เฟซทางไลน์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ชุดฝึกชุดนี้สามารถที่จะนำไปใช้จัดการเรียนการสอนในรายวิชามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ อันนี้เป็น ส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟส ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ1เฟสผมได้ลงคลิปไว้แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับท่านใดที่สนใจหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการทำชุดฝึก เกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้าการพันมอเตอร์ไฟฟ้าก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ